สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่แหวนจะไปกินเนื้อย่างนะคะ กับเพื่อนนะนัดกับเพื่อนไว้ นัดกับเพื่อนว่าจะไปกินเนื้อย่างกันนะคะ แม่แหวนต้องรีบไปนะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรจริงๆนัดจะไป6 โมงแต่ว่าจะไป ก่อน6 โมงนะคะ ถ้าไปถึงก่อน6 โมงเขามีโปรโมชั่นนะคะ เขาลดให้นะคะ เหลือ269 บาทนะคะจาก320ตอนนี้ 5:40แล้วนะคะ ต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวนั่งวินไป เดี๋ยวไปเจอเพื่อนเพื่อนไปถึงแล้วนะคะ เพื่อนไปถึงแล้วหนึ่งคน ส่วนอีกคนเลิกงาน5:30นะคะ จะมาถึง ทัน6 โมงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า อีกคนก็เลิก6 โมงมาถึงน่าจะประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่แบบจะไปก่อนนะ แม่จะไปก่อน เดี๋ยวไปนั่งวินหน้าตึกนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวพาไปดูร้านว่าเป็นร้านอะไรนะคะ โอเค ถึงแล้ว
จานอยู่ไหนโอ้นี่จาน
อ๋อ นั่นนะ เดี๋ยวฉันถ่ายก่อน
เอาจานก่อนแล้วกัน
สองพอไหม สามให้ถืออย่างงี้สามก็ได้นะ ฉันช่วยถือได้อันหนึ่งด้วยนะ
เอาหมูก่อนหรือผักก่อน ค่อยถ่ายตอนหยิบอะไรอ่ะ เป็นช็อตๆเอาไปดูก่อน
อะไรไปไป เดินดูก่อนได้ไหม อันนี้อะไร ไอศครีม โอ้ยหมวยนี่ก็มีหมูตรงนี้ เนี่ยมีหมูในตู้เย็นเห็นไหม เขาใส่ในตู้เย็นเลยแบบดูดีมากเลยอ่ะ
เราชอบกินอันนี้อ่ะเอาอันนี้ได้ไหม
อันเดียวกันไหมหมวย
ใช่ใช่
เอาอันในตู้เย็นดิ มันเย็นๆ
ออกมา
ไม่รู้หมูสไลด์
เก็บเลย
เหรอ
เนื้อไหมกินเนื้อไหม
เนื้อเราชอบกินเนื้อ เนื้อกับใบพายเสือร้องไห้ ขอถ่ายรูปหน่อย หมวยเธอหยิบเฉพาะของเธอที่เธอกินเลย ไม่ต้องหยิบให้ฉัน เดี๋ยวฉันมาหยิบเอง หยิบเฉพาะที่เธอกินเลย เดี๋ยวฉันถ่ายก่อน โอ้ยกำลังจะหมดแล้ว โอ้ยน่ากิน น่ากินมาก อันนี้น้ำจิ้มเขานะคะแล้วก็มีขนมจีบด้วย มีซาลาเปาด้วย อันนี้คืออะไรหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว เนื้อตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่น น่าทานมากเลยอ่ะ น่าทานมาก อันนี้ข้าวผัดกระเทียม garlic fried rice มีไข่ด้วย มีปูอัด ปลา ได้แล้วเหรอ เร็วมาก เอาอะไรอีก เอาเฉพาะของเธอเลยนะหมวยไม่ต้องหยิบให้ฉัน ฉันอิ่มแล้วอะยังไม่ทันกินเลย <laughs> ของมันเยอะดี มีสามชั้นนะแม่แหวนชอบเดี๋ยวแม่แหวนมาตักตัวนี้ โอ้ยมันมีเยอะมีส้มตำด้วยค่ะตำปูม้า อันนี้อะไรมีกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลาโอ้ยน่ากินโอ้ยมีหอยด้วยค่ะ หอยนางรม ยำไส้กรอกยำปูอัด โอ้ยดูน้ำจิ้มเขานะ อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะน่าทานมากเลย น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาน่าทานมากเลย ซูชิ อันนี้ก็น้ำจิ้มสุกี้ โอ้ยแล้วก็มีแบบให้เติมด้วยนะคะมีมะนาวมีพริกมีกระเทียม มีน้ำพริกเผามีเนยมีต้นหอมซอยด้วย อันนี้จะเป็นอะไรนี่จะเป็นกุ้งนะคะ ตัวใหญ่เลยนะคะนี่ก็ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่นะ แล้วก็มีหอยนะคะหอยอะไรนะหอยแมลงภู่ ก็หอยอะไรไม่รู้หอยอะไรไม่รู้ นะคะ แล้วก็นี้ปู อะไรนะปูม้า แล้วก็หอยอะไร หอยอะไรไม่รู้ อันนี้แซลมอนน่าจะเป็นท้องแซลมอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้อุ้ยผักแม่แหวนชอบผักนะคะชอบ แบบนี้ <laughs> ชอบกินผัก โอ้อันนี้ชอบมากชอบมากเลย โอ้มีแตงโม อันนี้พริกเกลือนะคะไว้จิ้มกับผลไม้โอ้ยมีพริกน้ำปลาหวานอะไรนะคะ
แตงโมอยู่นี่นะฮะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> น่ารักมากพี่เขาน่ารักมากเลยแตงโม แล้วก็สับปะรดโอ้ยน่าทาน
แตงโมจมน้ำนะฮะ
อะไรนะคะ
มีคนว่าแตงโมจมน้ำนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเลิศนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่แหวนหยิบก่อน หมวยหยิบอะไรน้ำจิ้มเหรอ เอาเลยเอาเลย มีเพิ่มมีปรุง อือหือ และถึงเวลาฉันละ ถึงเวลาแม่ไปตักบ้างนะคะแม่วางกล่องมีโซนของหวานด้วยตะกี้ลืมถ่ายนะคะ นี่น่าทานมากคองแคงมันม่วงกะทิอ๋อมันคือครองแคง มันคือครองแคงมันม่วงกะทินั่นเองนะคะ แล้วก็มีเฉาก๊วย เฉาก๊วยนะคะ ก็มี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดแมงลักเนาะมันเชื่อมแล้วก็อะไรไม่รู้แล้วก็ตัวนี้ นะคะแล้วก็ตัวนี้ อุ้ยน่าทานนะน่าทาน แล้วก็ไอศครีมนะคะ ไอศครีมมีเยอะมากเลยมีหลายรสมากเลย นี่ไอศครีมมีหลายรสมากนะคะ ทางนี้ก็มี นี่ เห็นไหมฮะ น่าทานมาก โอเคเดี๋ยวไปตักก่อนนะ เดี๋ยวเราไปตักก่อนถ่ายหมดแล้ว ให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ <laughs> โอเค อันนี้ของแม่ไม่เอามาไม่เยอะแม่กลัวกินไม่หมดนะคะแม่กินแค่นี้ก่อน แบบมันน่ากินมากๆเลยแล้วก็มีเตาย่างนะคะ กินรอเพื่อนอีก2 คนเดี๋ยวเพื่อน2 คนมานะคะ โอ้ยมันน่าทานมากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะ ทำไมมันเต็มยังวะมองไม่เห็น เออ ยังไม่สุกให้เลย เป็นที่ไฟเป็นที่เตาจริง
เอาแล้วใครต้น ถามว่ากลับไปบ้านยัง ต้นนพรัตน์